รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมแล้วคันนี้นะครับนอกจากจะถูกจริงทำให้ทุกท่านถูกใจนะครับดูสีของเขาก่อนสิครับสีดำมาเฟียเจ้าพ่อมาเลยนะครับผมขับเบนซ์ต้องสีดำนะบางท่านนี่ชอบมากสีดำนะครับผมก็ให้ความดุดันความเป็นเจ้าพ่อนะครับผมสำหรับใครที่ชอบรถใหญ่ๆแล้วขับสีดำเนี่ยมันก็จะดูความเป็นมาเฟียนะครับผมวันนี้มากับ W221 อีกแล้วครับ Mercedes-Benz S-Class นะครับผมเป็นตัว face-lift แล้วนะครับผมก็เป็นโฉมที่นายกลุงตู่ของเราใช้นะฮะเป็นตัว facelift แล้วก็จะเห็นได้ว่ากระจกข้างจะเป็นเหลี่ยมนะครับผม ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายชมพูนะครับผมมี เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเดี๋ยวพาเดินชมรอบๆคันให้ดูไปด้วยในตัวเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับผม ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมก็เพียงแค่นิ้วสัมผัสนะครับก็กระเด้งขึ้นมาจะมีตัวปิดอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะผมเดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับกดปิดปุ๊บ นี่ครับผมแป๊บลงมานะครับผม นี่ครับก็เป็นตัว AMG ชุดแต่งไม่ต้องพูดถึงนะครับผมมากับล้อขอบใหญ่ๆสีดำดุๆตามสีรถขอบ20เลยครับผม โอ้โหเรียกได้ว่าลงตัวสุดๆนะรถใหญ่ๆล้อโตๆเนี่ยยังไงก็ VIP นะครับผม พาให้ชมด้านในสักนิดหนึ่งก่อนเข้าไปนั่งพูดคุยกันในรถนะครับผม ก็รถสีดำภายในก็ต้องสีครีมคือเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz ที่ให้มานะครับผมต้องคงความเป็น two-tone ตัดกันนะฮะภายนอกภายในนะครับผมขออนุญาตสตาร์ทรถแล้วเรามาคุยกันต่อนะครับผม ก็ W221 นะครับอย่างที่ผม รีวิวลงไว้หลายคันฮะหลายท่านก็คงจะได้ติดตามกันต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงแล้วคันนี้เนี่ยผมมา เปิดตัวถึงในหมู่บ้านนี้ต้องถูกจริงนะครับผม คือเรียกได้ว่าพาผู้ขายมาเจอผู้ซื้อนะฮะไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางผ่านเต็นท์รถนะครับผมนี่คือสิ่งที่คุณจะได้ไปกับเพจ Smart Car นะครับผมตัวรถนะครับผมก็ วิ่งมา 200,000 กิโลนะครับผมภายในก็เป็นรถบ้านจริงๆนะยังไม่ได้เก็บอะไรเลยก็สีสันเบาะไม่มีขาดนะครับผมไม่มีฉีกขาดยังใช้งานระบบไฟฟ้าใช้งานได้หมดตัวนี้มีซันรูฟตามสไตล์ของ S-Class นะครับผมก็จะมีแค่อาจจะมีริ้วรอยยังไม่ได้สปานะครับบางท่านที่ซื้อไปก็เอาไป clean หน่อยเอาไปพ่นหน่อยก็จะเงาใหม่แต่โดยรวมก็คือสวยจริงๆแล้วถ้าเกิดบอกราคาไปแล้วคุณจะตกใจกับตัวที่เป็น facelift แล้วนะครับผมฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับผม นะฮะระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ใช้งานได้หมดประตูดูดครบมีซันรูฟนะครับผม ก็คันนี้ พูดราคาไปแล้วตกใจนะฮะ สีดำหายากนะครับผม ก็ตลาดเนี่ย ไม่ต้องไปพูดถึงนะ 7-8 แสนขายกันตัว facelift แล้วนะฮะวันนี้ผมมาเปิดในราคา 400,000 กลางๆครับ เงียบๆไว้นะฮะได้ยินแล้วอย่าตกใจนะอย่าไปสะกิดบอกขายเดี๋ยวจะซื้อไม่ทันนะครับผมก็สมน้ำสมเนื้อนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆซื้อในหมู่บ้านฮะให้ดูวิวบ้านก่อนนะครับผมนะฮะด้านนอกก็เป็นบ้านวันนี้มาถ่ายทำถึงบ้านลูกค้าเลยก็บอกว่า Smart Car มีรถอยากจะนำเสนอลงขายที่อยากจะได้ราคาที่สมเหตุสมผลไม่ถูกกดเวลาไปขายเต็นท์บอกได้เลยครับเดี๋ยวผมวิ่งมาถ่ายให้ครับผมก็ นี่คือสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปผู้ซื้อพบผู้ขายสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะฮะคอนโซลก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเป็น two-tone นะฮะเป็นหนังด้านบนสีดำตัดกับสีครีมมีลายไม้คั่นกลางยังเงาแวบอยู่เลยแอร์ก็ยังเย็นอยู่นะครับผมก็ ทุกอย่างระบบทุกอย่างดีหมดไม่มีอะไรโชว์นอกจากน้ำมันครับลืมเติมครับเจ้าของบอกว่าเบื่อแล้วไม่ได้ขับครับเมียไม่ให้ขับครับเมียบอกขับทีไรก็นึกว่าป๋ามาเฟียนะครับผม <laughs> ล้อเล่นนะครับผมก็เป็นรถที่นั่งสบายกว้างขวางโอ่โถงใครที่หารถซีดาน4ประตูใหญ่ๆได้คุ้มเงินเนี่ยณเวลานี้ต้องบอกว่า S-Class W221 ขายดีสุดๆเนื่องจากออกห้างมาใหม่ตอนนั้นก็ประมาณ 7-8 ล้านอย่างที่ทราบกันนะฮะแล้ววันนี้เป็นตัว facelift แล้วด้วยนะครับผมราคาตอนนี้ร่วงลงมาถูกกว่า City Car Swift Yaris Jazz แล้ว 400,000 กว่าๆเพราะฉะนั้นนะฮะใครที่หาอยู่แล้วอยากได้ราคาประหยัดไปเก็บเอาเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภายใน clean สักหน่อยไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเอาเองเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับก็สบายใจนะฮะเราทำกับมือเริ่มต้นด้วยมือเพราะฉะนั้นคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ คุณจะได้ในราคา คุ้มค่าราคาประหยัดกับรถสภาพดีๆนะครับผมก็เบื้องต้นก็ทำการเช็คของเดิมอ๋อเพิ่งเปลี่ยนปั๊ม ABS มาฮะมีบิลครับเมื่อวันที่เท่าไหร่เองผมดูบิลนี้แป๊บนึงนะฮะ นี่ครับเปลี่ยนปั๊มซ่อม ปั๊ม ABS นะครับโดนไป 18,000 นะฮะก็เมื่อวันที่ 15 มีนาที่ผ่านมานี่เองนะครับผมเพราะฉะนั้นหมดปัญหากังวลกับเรื่องที่ปั๊ม ABS จะเสียนะฮะจุดอ่อนของรุ่นนี้ก็อย่างที่ทราบกันก็มีแค่เรื่องโช้คถุงลมแค่นั้นเองนะครับผมแล้วโช้คถุงลมเนี่ยตอนนี้อย่างที่บอกนะฮะหลายๆท่านเคยกลัวตอนนี้ไม่กลัวกันแล้วเพราะพี่จีนเราผลิตมาต้นละ 7,500 จากต้นละ 4-5 หมื่นเหลือ 7,500 ถูกไปไหนครับถูกตกใจเพราะฉะนั้น หมดปัญหาครับเรียกได้ว่าซื้อรถ400,000 กว่าเก็บตังค์ถ้าเกิดจะเอาให้กิ้งเนี้ยบทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดโช้คเชิร์กเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาทคุณเหมือนจะได้รถใหม่ในราคา 7-8 ล้านไปเลยก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าจะไปซื้อรถที่เขาเก็บมาให้แล้วในราคา 7-8 แสนหรือจะซื้อในราคานี้แล้วเอาไปทำต่ออีกนิดนะผมย้ำบอกว่าอีกนิดเพราะด้วย ต้นทุนของเขามาดีอยู่แล้วนะครับรถก็ยังวิ่งไม่เยอะ 200,000 กิโลนี่ถือว่ายังไม่เยอะนะครับผมก็ทุกอย่างใช้งานได้หมดระบบไฟฟ้าซันรูฟประตูดูดฝาท้ายไฟฟ้า ใช้งานได้ครบจอก็ยังสวยนะฮะดูจอยัง ไม่มีละลายจอ burn จอเสียนะฮะจอยังคมชัดนะฮะบางคันนี่ก็ อาจจะเสื่อมไปตามกาลเวลาก็ไปจอเป็นรอยขีดข่วนก็ดูไม่สวยนะครับผมคันนี้ก็แนะนำเลยนะครับใครที่หาอยู่ อย่าลืมอย่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ทำการรีวิวการขับขี่เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านแต่ขอบอกว่า S-Class ยังไงก็ดีแน่นอนนะครับผม ก็ฝากพิจารณาไว้อีกหนึ่งคันนะครับรถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงแล้วเจอกันนะครับ
คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car.